บ๊ายบาย
ชีวิตหญิงไทยเนาะเริ่มต้น ได้ผัวฝรั่งนะคะ จากสาวที่อยู่เมืองไทยไม่รู้อีโหน่อีเหน่เกิดมีคนเอาชื่อไปเข้า
เออ มีคนเมียฝรั่ง
แอปหาคู่เพื่อนนะคะผู้ดีประสงค์ร้ายเนาะเกิดมีฝรั่งกลับไปทีนี้ไปเจอสาวคนที่นัดไม่ชอบกลับมาชอบอีกคนเนาะทีนี้ความรู้สึกว่าเฮ้ย ฝรั่งชอบเธอนะ เขาอยากไปหาเธอหาพ่อแม่พ่อแม่ก็ดูถูก
<laughs> เกมพับจีเลย
ว่าเฮ้ยจะไปเอาฝรั่งนั่นนี่นะคะเนาะไม่พอใจความทุกข์ยากลำบาก
เอาเหรอ มีคนอัปเดตเหรอ
เราเจอกันไม่นานบอกให้ไปขอก็ไปขอทีนี้ชีวิตคนเราเนาะพอเริ่มต้นรู้ว่าจะได้ผัวฝรั่งว้างโครงการสูงเลยนะคะทั้งแม่ทั้งพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทีนี้มาเดินเรื่องไม่ผ่านชีวิต
จริงๆบอลลิ่งกันดีนะ
กลับไปทำงานที่ จังหวัดตัวเองนะคะพอทำงานแล้ว
อยากไปเล่นบอลลิ่ง เนี่ย
พ่อแม่เห็นเฮ้ยเห็นไหมฝรั่งทิ้งมึงแล้วเขาก็ไม่เอามึงจริงมึงจังเงินทองไม่มีขอยืมใครก็ไม่มีใครช่วยในช่วงลำบากนะคะแม่ก็ให้ยืมนิดหน่อยแล้วคำพูดที่เหยียดหยามหลายอย่างที่ทำให้รู้สึกแย่พอผ่านพ้นไป3
ฮะ ถึงแล้วเหรอ
เดือนเนาะไม่นานสามีก็โทรมาว่าวีซ่าเธอผ่านแล้วนะ ทีนี้พอรู้ว่าฝรั่งจะกลับมาหาลูกสาวเนาะไม่ว่าพี่สาวน้องชาย ญาติลุงป้าน้าอานะคะ เนาะโอ้ยยกขึ้นมาเป็นนางฟ้าอีกรอบพี่น้องเอ้ยนะคะแล้วทีนี้ พอฝรั่งมาฝรั่งถือเงินไปเนาะ200,000หรือ20,000 ยูโรใช่ไหม โอ้โหเธอต้องแต่งนะจัดการเลยอยู่ต้องแต่งนะเพราะเธอชีวิตยังไม่เคยแต่งงานความรักผู้ ครอบครัวก็เชื่อ ทำตามบอกผัวนะแบ่งเฉลี่ยซื้อทอง นะแล้วก็เงิน50,000แล้วก็แบ่งเฉลี่ยแล้วก็แบ่งให้พี่ให้น้องเพราะตอนนั้นเอาหน้าเอาตาพ่อแม่นะความรักครอบครัวถึงแม้ครอบครัวจะทำเจ็บปวดก็ยังนึกถึงครอบครัวนะคะ พอแต่งงานมาแล้วเนาะก็ได้เดินทางมาอยู่ ประเทศเนาะเพื่อนบ้านนะคะเนาะเอ่ยชื่อได้เนาะประเทศฮอลแลนด์นะคะเนาะทีนี้ชีวิตในฮอลแลนด์มันไม่ได้เหมือนกับที่อยู่เมืองไทยเมืองไทยดูเขาสปอร์ตเขาเพย์นะ
Ja.
ให้ทุกอย่าง
Ja, Bonn, Bonn.
แบบไม่เหนียวเลยเธอจะใช้อะไรก็ใช้แต่พอมาอยู่ที่นี่เหนียวทุกอย่างนะคะค่าใช้จ่ายนั่นนี่ดูแสนจะลำบากพอมาอยู่นี่ไม่นาน สามีดูแล้วโครงการยังไม่รู้ว่าผัวป่วยนะคะป่วยเนาะ สามีวัดแล้วไม่ได้ทำงานมาอยู่ที่นี่ก็เป็นเรื่องที่งี่เง่าหงุดหงิดกัน แล้วการห่วงอาหารการกินด้วยใช่ไหมมันไม่เหมือนกับอยู่เมืองไทย
ฮอลแลนด์ดี
สามีก็มองแล้วว่าเฮ้ยเงินจำนวนเนี้ยเงินที่เขามีอยู่เนี่ยเมืองไทยน่ะมันเยอะนะ
คนไทยก็เหลือ ใครอยู่มา
3,000 ยูโรแต่ว่าประเทศนี้ ไม่พอสำหรับทุกอย่างใช่ไหม เขาก็เลยชวนกลับไปอยู่เมืองไทยเนาะพอไปอยู่เมืองไทยนะก็ไปเริ่มต้นด้วยดีงามเนาะไปสร้างบ้านให้แม่โอ้ยยังไม่ทันถึงพี่น้องก็โวยวายเลยว่าเนี่ยมึงได้ผัวฝรั่งแล้วอะไม่มาสร้างบ้านสร้างช่องให้พ่อแม่มึงต้องทำนะทำนะคะสมัยก่อนเนาะ ราคาบ้าน600,000ราคาบ้าน600,000สมัยนู้นโอ้ยซ้ำไรนะคะห้องน้ำก็โดนช่างโกงผัวก็จ่ายฝรั่งมาอยู่เมืองนอกขี้เหนียวแต่พอไปอยู่เมืองไทยยกกระเป๋าให้เมียชีวิต20 ปีก่อนเนาะตั้งแต่พ.ศ. 2002 ก็เท่ากับยายจ๋าเลยนะ ฝรั่งยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่รู้มากนะคะยกเงินให้เมียให้ยกเงินให้บริหารนะคะ ซื้อรถก็ผ่อนโอเคเมียบริหารเนาะซื้อบ้าน สร้างบ้านให้แม่ตัวเองก็มาเช่าบ้านทางในเมืองนะคะทีนี้ ชาวบ้านก็สาละเฮ้ยมึงมีผัวฝรั่งทำไมมึงไม่มีบ้านเป็นของตัวเองนะของแม่เสร็จแล้วนะ ก็อ้าวไปหาบ้านไปซื้อบ้านกันก็ไปซื้อบ้านราคาแบบบ้านเราสมัยก่อน2 ล้านก็เยอะนะคะผ่อนนะคะผ่อนส่ง เนาะก็ไม่รู้ละส่วนข้างในอ่ะส่วนโชว์อ่ะนะส่วนเจ็บใจจริงๆข้างในอ่ะไม่มีใครรู้ละฉันมีบ้านฉันมีรถ นะโชว์ภายนอกเลิศหรู พี่น้องกระตะลุมหุ้มนะคะเนาะ ช่วยกันไปช่วยยัดหลาน ยามตัวเองตกยากหาใครช่วยไม่ได้พี่น้องเอ้ยทีนี้กลับไปอยู่เมืองไทย ท้องนะ อารมณ์ผัวก็เริ่มชักจะหงุดหงิดเฮ้ยมันแปลกว่ะนะ พอท้องแล้วเพิ่งรู้ว่าประวัติของผัวตัวเองเพิ่งออกจากโรงพยาบาลโรคจิต พี่น้องเอ้ยช็อกแกว่างั้นลูกอะท้องก็ใหญ่แล้วเนาะเอาไง ในเมื่อเราแต่งมาแล้ว อารมณ์เขาก็จะเริ่มเปลี่ยน ว่าแล้วมาอยู่ฮอลแลนด์3 ปี พ่อแม่พี่น้องเขาทำไมดีกับเราจังนะคะในตอนนั้นมารู้ทีหลังตอนหย่านะคะมารู้ทีหลังตอนที่ว่าท้องใกล้คลอด เขาเดินเข้าโรงพยาบาลใหญ่เพชรไม่ใช่เพชรบูรณ์นะ <laughs> ติดบ้านเฮาเข้าโรงพยาบาลใหญ่รักษาตัวถามเขาเขาก็ไม่บอกนะเขากินยาเป็นกำๆทุกวันเอ๊ะสังเกตผัวแล้วอารมณ์ดื่มเหล้าด้วยแล้วทีเนี้ยฤทธิ์ยามันไม่อยู่กินเหล้ามันตัดกันใช่ไหมอารมณ์ร้อนโวยวายเริ่มหงุดหงิด ตอนแรกก็ยังไม่มีผู้หญิงนะคะพี่น้องขาเนาะชีวิตน้องเขาเอาทน เมาสภาพเมาล้างขี้ล้างตูดเนาะเพราะอายุมากกว่ากันเมา ทำทุกอย่าง ก้มหน้าทำ คลอดลูกออกมาก็เลี้ยงลูกคนเดียวทั้งดูแลผัว เพราะคิดซะว่าเงินของผัวใช้ของผัว พี่น้องเอ้ย ทับข้าวกับปลาต้องทำใหม่กินร้อนๆสั่งเมื่อไหร่กินตอนนั้น ทำนะชีวิตยิ่งกว่าอีแจ๋วยิ่งกว่าขี้ข้าดีๆนี่เองน้องเขาบอกกันนะคะแต่ภายนอกคนอื่นมองโอ้ยอยู่บ้านราคา2 ล้านสมัยนู้นเลิศ มีรถนะไม่รู้ว่าใครไม่รู้ว่าเราผ่อนนะคะพี่น้องคะนะผัวโมโหอารมณ์ร้ายในบ้านข้างนอกไม่มีใครรู้นะเนาะแต่เวลาฝรั่งอ่ะสปอร์ตกับพี่น้องให้เงินแม่เดือนละ 5,000 ใครลำบากคอยช่วยคือสปอร์ตเนาะ เราก็นึกถึงมันดีล้างขี้กูก็ล้างนะคะทำทุกอย่าง ลูกคลอดเกิดมาใหม่ก็ต้องดูแลทั้งลูกเขาจับไม่ได้เลยเพราะอารมณ์เขาแรงแล้วเขาก็ดื่มหนักชนิดที่ว่าวันเสาร์ซื้อเหล้าซื้ออะไรมากองไว้ให้ติดทั้งเหล้า
สวัสดีค่ะลูกสาว
นะคะดื่มหนักแล้วสภาพฤทธิ์ยาคุมไม่อยู่จนโรงพยาบาลเขาก็ยังพูดว่าโหเชื่อเลยว่าคุณทำได้กับผู้ชายคนนี้คุณอยู่ได้นะคะทีนี้มันเหลืออดเหลืออดลูกคลอดมาแล้วเนาะ เหลืออดเหลืออดไม่ไหวไม่ไหวนะคะ เรื่องอย่างนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่ ทีนี้เริ่มรู้มากความเหนื่อยกับการดูแลใช่ไหมเหนื่อยกับการดูแลแล้วก็มี ลูกน้อยด้วยก็เลยอยากให้ ผัวมีเพื่อนพี่น้องเอ่ยความผิดความรู้สึกผิดของตัวเองขั้นต้นนะคะการเลวร้ายในบ้านนี้ยังรับไหวทีนี้พอมีเพื่อนอ้าวฝรั่งปากมอมนะคะพี่น้องคะ มาสอนกัน ว่าเฮ้าเธอทำไมเอาเงินให้เมียคุมให้เมียถือ นะอย่างนี้ไม่ได้นะเธอรู้ไหมอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นเอากลับมากระเดือก กับเมียนะคะทะเลาะกันเรื่องเงินทองแล้วทีนี้ เอาอีกพักหนึ่งไปกันเที่ยวกับเพื่อนเอาหาผู้หญิงให้กันพี่น้องเอ้ยเขาบอกว่าเงินของเราสิทธิ์ของเราจะทำอะไรได้ก็ทำพะนะอ้าวเกิดมีผู้หญิงทีเนี้ยเกิดมีผู้หญิงนะคะเมามาอาละวาดหาเรื่องเงินทอง เอาอยู่ไปไม่ไหวละไม่ไหวละฝ่ายน้องเขาก็เลยโอเคเลิกกันถ้าเธอทำตัวอย่างนี้นะคะความดีในมุมที่ดูแลนะฉันคิดว่าฉัน โชคดีเลือกผัวที่อายุมากนะคะโอเคเขาสิ่งดีก็คือส่วนเขาให้แต่เรื่องผู้หญิงฉันรับไม่ได้เนาะก็ขอเลิกหย่า หย่าก็กลับมาหย่าที่ฮอลแลนด์นะคะแม่เขากอดแล้วแม่เขาก็เล่าทุกเรื่องราวให้ฟังเลยว่า โอ้โหฉันดีใจมากนะเธอเป็นผู้หญิงที่ดีที่ว่า รับลูกฉันได้นานขนาดเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่น้องคะ รับลูกฉันได้นานขนาดเนี้ยเพราะเขา เพิ่งออกจากโรงพยาบาลโรคจิตนี่พอกลับมาหย่าเพิ่งมารู้กับปากของน้องแม่ย่านะ โรคจิตก่อนที่จะไปเจอเธอ ไปหาเธอเมืองไทยแล้วเอาเธอมา พวกเรา happy มากเพราะว่าไม่มีใครที่จะอยู่กับเขาได้โอ้ช็อกพี่น้องเอ๋ยเนาะพอหย่ากันแล้วก็ไม่เอาอะไรสามีก็ยังดีนะเลิกกัน6 เดือน ยังใบหย่ายังไม่ทันเสร็จเนาะ นางก็ ให้เงินส่งลูกลูกอยู่เมืองไทยเรากลับไปเมืองไทยก็ลูกเข้า โรงเรียนอินเตอร์นะคะถือว่าเป็นคนมีเงินอยู่เนาะผัวคนแรกนะคะเนาะก็กลับไป เสร็จแล้วก็อยู่ไปอยู่มาเพื่อนดีประสงค์ร้ายนะคะเอาไปลงแอปหาคู่นี่อีกเหมือนกันเขาก็เลาะหากันทั่วเลยมีหลายประเทศเข้ามาสารพัดประสันแล้วทีนี้มีคนนี้เข้ามา ก็เป็นประเทศเก่าฮอลแลนด์เหมือนกันนะอุ้ยพ่อบุญทุ่มเหมือนกันเดินไปจนถึงหน้าบ้านพนะอันเนี้ยค่อยอยากให้เจ้าเขาพูดเองจังเลยพี่น้องเอ๋ยอยากให้เขาพูดเองจังเลยรู้ไหมเพราะอะไรรู้ไหมโอ้โหอารมณ์ เหมือนกับว่า <coughs> ฉันต้องการคนรักฉันต้องการครอบครัวที่อยากจะดูแลฉันเงินทองฉันมีบ้านฉันมีรถฉันมีกระเป๋าสร้อยเพชรฉันมีเพราะผัวเก่าฉันซื้อให้ถ้าไม่จริงใจผ่านแกว่าอย่างนี้เนาะเขาไปจนถึงบ้านนะเขาก็ผู้ชายคนนั้นเป็นพ่อม่ายลูกสามพี่น้อง พ่อม่ายลูกสาม ก็ไม่ได้คิดอะไร เขาบอกว่าเขาอยากสร้างครอบครัวก็ยังไม่รู้ว่าผัวเนี่ย ยังไงอะไรคนที่สองนะคะพี่น้องจ๋าคนเรานี่มันเหมือนคิดว่าในความคิดของยายจ๋าเนาะมันเหมือนกับว่า เปิดเริ่มต้นยังไงรอบต่อไปก็จะเจออย่างนั้น เอามาต่อนะฮะทีนี้แกบอกว่าเนี่ยฝรั่งเนี่ยโทรเข้ามาคุยก็เหมือนต้องการที่จะ มาแค่ยุ่งแล้วก็ผ่านนะไม่อยากรับผิดชอบอะไรฉันไม่ต้องการแล้วฉันก็อยู่ของฉันได้กับลูกฉันได้ผัวฉันก็ส่ง ลูกค่าเล่าเรียนของลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้ฝรั่งก็เลยบอกว่าฉันรักเธอจริงๆฉันชอบเธอจริงๆพะนะไปหาแล้วยืนคุยอยู่บ้านของผัวเก่านะคะ งั้นนะตรงเนี้ยยายจ๋าขำกากเลยนะคะงั้นนะงั้น เธอ โทรคุยกับผัวเก่าฉันเลยเพราะหย่ากันไม่ทันถึง6 เดือนที่นี่ฮอลแลนด์หรือเบลเยียมระยะ6 เดือนยังไม่ขาดหย่าแต่ทีเนี้ยไม่รู้ น้องเขาก็ไม่รู้เนาะผัวกลับมาประเทศเขาแล้วมายกเลิกใบหย่า ยกเลิกใบหย่าทีนี้ไอ้ผู้ชายนี่โทรไปหาต่อหน้าตรงนั้นเนี่ยว่าสั้น โทรไปหาผัว แล้วทีนี้เขาก็คุยกันเป็นภาษาเดียวกัน เพราะว่าไอ้คนนี้เลิกกันแล้วก็ไปอยู่อีกประเทศหนึ่งนะไม่ได้กลับฮอลแลนด์ติดสาวติดหญิงไปอยู่อีกประเทศหนึ่งเนาะ แล้วทีนี้นางก็ คุย นะ พอทีนี้หันมาบอกเมียไอ้นี่คนรักจริงว่าสั้นการันตีจากผัวเก่าโอ้ยยายจ๋าขำกากพี่น้องเอ๋ย <laughs> การันตีจากผัวเก่า เอากันคืนนั้นเลยเพราะว่าสเปคหนึ่งความหล่อเนาะอะไรหุ่นเป๊ะไม่เหมือนผัวคนแรกครั้งแรกนี่คือครัวไว้หวังที่จะสบายหวังที่จะเป็นคุณนายเนาะในรุ่นก่อนนะคะแต่รุ่นนี้ความรู้สึกว่าฉันมีทุกอย่างฉันเจอความทุกข์มาฉันพูดตรงๆฝรั่งคนนั้นวางเงินให้ 20,000 ยูโรนะไม่ใช่น้อยนะสมัยนู้นเป็นล้านนะพ.ศ. 2005เนี่ยเป็นล้านตอนนั้นรุ่น40 บาทบาทละ50เลยนะ เนาะ ทีนี้ก็อยู่กันอ่ะ มาฮอลแลนด์นะคะ ตกลงคุยกับผัวรู้เรื่องแล้วผัวตกลงเอาไปเลยเขาชอบจริงอ่ะมาฮอลแลนด์ นะคะไม่คิดไม่ฝันก็หอบลูกมาเนาะแล้วอย่าลืมว่าลูกนะเป็นลูกครึ่งฮอลแลนด์นะคะเข้ามาฮอลแลนด์เขาก็มีพาสปอร์ตของฮอลแลนด์เนาะ แม่ก็เลยไม่ได้แต่งงานเนาะกับ แฟนคนนี้ เข้ามาในฐานะ แม่ของลูกเนาะเป็นวีซ่าตามลูกมาอยู่ฮอลแลนด์เนาะเป็นประเทศเกิดของพ่อใช่ไหมทีนี้โอ้ยพอมาเรารู้ว่ามีลูกแต่พอมาบ้านปั๊บนะคะเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขามีเมียเป็นฝรั่ง เนาะผัวคนที่สองนะคะเข้าผัวคนที่สองมีเมียเป็นผัวมีเมียเป็นฝรั่งนะคะเขาทำงานเป็นคนขยันเป็นคนมีฐานะ ทำทุกอย่างไม่มีเวลาให้เมียเมียเล่นชู้พี่น้องเอ๋ยเมียเล่นชู้ เมียเล่นชู้นะคะ เสียใจ ก็เลยเลิกกันแล้วก็บอกน้องเขาก่อนมาแล้วล่ะแต่ว่าใบทะเบียนสมรสก็คือยังไม่จบ ยังไม่เลิกลากับเรื่องการหย่ามันยังไม่ผ่านเนาะแล้วทีนี้น้องเขาก็มาโอเคช่างมัน เดินหน้าในเมื่อเราเลือกที่จะเดินหน้าแล้วพอมาถึงปัญหาใหญ่ไม่ได้เกิดที่ผัวนะคะเริ่มต้นเนาะมันเกิดที่ลูก เนาะลูกฆ่าใครอย่าแตะแต่ขั้นต้นก้าวไปในบ้านโหพระแม่เจ้าเนาะแม่เจ้านะคะเจอบ้านคฤหาสน์หลังใหญ่ ตาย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 ไม่อยากได้หรอกนะถูไม่ไหว <laughs> อันนี้คือความคิดคุยกันนะคะไม่อยากได้หรอกนะถูไม่ไหวพนะพี่น้อง ทีนี้ น้องเขาก็โอเคนะทำความสะอาดโอ้ยล้างส้วมล้อมหมู่บ้านแอนบ้านตัวเองน่ะเหนื่อยพี่จ้าพนะทีนี้วันดีคืนดีมาไม่กี่วันบ้านไม่ได้เปลี่ยนกุญแจเมียเก่าเข้ามาในบ้านพี่น้องเมียเก่าเข้ามาในบ้านมาชี้หน้าว่า ไอ้คนไทยไหนจะยอมมาฉันก็ไม่ใช่น้อยหน้าพนาพี่จ๋าเอ๋ยจัดชุดใหญ่เลยว่าซันว่าเธออะว่าซันทำตัวยังไงฉันรู้ฉันมาอยู่ที่นี่ฉันไม่ได้หวังเอาบ้านเพราะฉันไม่ได้แต่งงานกับเขาถ้าเขา ขายบ้านถ้าเขาขายบ้านเขาก็แบ่งกับเธอคนละครึ่งฉันไม่ได้มีสิทธิ์มาฉันรักเขาที่ฉันมาแล้วเธอล่ะว่าซานอย่างว่าสาวไทยค้ำเอวใส่ฝรั่งพี่น้องเอ๋ย ผัวดีอย่างนี้ทำไมเธอต้องปล่อยเข้าไปทำไมเธอทำไม่ดีไปนอนปี้กับคนอื่นพะนะเอาคำผัวมาใส่ยายจ๋าคำกาดพี่น้องฝรั่งก็ ฉันผิดไปแล้วพะนะ ก็เหมือนกับไม่อยากหย่าเนาะก็เหมือนกับไม่อยากหย่าคาราคาซังกันอยู่อย่างนั้นนะคะเนาะแต่น้องก็ไม่ได้แคร์เพราะว่าน้องเขาอยู่ได้โดยที่เป็น วีซ่าตามลูกมาอยู่ฮอลแลนด์นะคะจนได้ไอ สัญชาติด้วยตัวเองจนถึงปัจจุบันเนาะทีนี้พอโอเคเรื่องเมียผ่านไปแล้วมีการบอกว่าเธอฉันไม่อยากให้เธอไปช็อปแถวเนี้ยรอบเนี้ยในใกล้ในหมู่บ้านเนี้ยเพราะว่าเขาเห็นเธอแล้วเขาก็ถามฉันอย่างนั้นอย่างนี้คือผัวเมียยังไม่เลิกลากันขาดเนาะ ก็ยังเป็นหมาห่วงก้างอยู่นะคะสำหรับฝรั่งร้ายก็ร้ายน่าดูเช่นกันทีนี้เขาก็บอกโอ้ไม่แคร์ ไม่สนแต่เรื่องใหญ่นะคะลูกร้ายสุดๆทำทุกอย่างที่ให้ เราเป็น แม่มดในสายตาของพ่อนะคะพี่น้องขาทอดปลาทูร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดนะให้พ่อมองดูว่าแม่เลี้ยงทารุณนะรุ่นนั้นนะคะโอ้โหอันนี้ก็เจ็บปวดเนาะทีนี้พอพูดกับผัว ลูกไม่เคยทำต่อหน้าพอพูดกับผัวผัวบอกว่าลูกฉันยังเล็กอยู่ทำไมเธอคิดกับลูกฉันอย่างนั้นฉันไม่เคยเห็นเขาทำอะไรกับเธอเลยเธอมาว่าอย่างนี้อย่างนั้นได้ยังไงนะคะลูกของฉันเนาะ เสียใจที่นะคิดมากใหญ่และเรื่องอื่นไม่สำคัญอาหารการกินเงินใช้อย่างอิสระนะคะแต่มีปัญหาเรื่องลูกแรกๆเนาะ หลายครั้งหลายค่ะเอาไม่ได้โอ้โหสุดช็อกมาแล้วไงทำไงเนี่ยว่าสั้นเพิ่นว่านะ <coughs> ทำไงเนี่ย เนาะ สู้เว้ยหอบลูกมาแล้วจะถอยหลังเขาก็เหยียบย่ำยิ่งพ่อแม่พี่น้องนี่เหยียบย่ำเราแน่ๆเลยนะ ผัวก็ยังไม่ได้เป็นผัวนะสู้เว้ยเรายังถือโสดอยู่ตรงนี้ว่างั้นแต่เงินทองเขาก็ support นะคะพออยู่มาอยู่มานานเข้าอ้าวพี่น้องเอ๋ยในเข้าอีหลอบเดิมเหมือนกับความรู้สึกน้องเขาบอกว่ารู้ไหมว่าฟังคอร์สของคุณป้าแจ๋วเนาะนอร์เวย์ คิดถึงหัวอกน้องตรงไหนรู้ไหมว่าสั้น ตรงที่ว่าหมดรักแล้วนั่งตรงไหนก็ว่าอ้วนติตูดใหญ่นะมองตรงไหนก็ขี้เหร่เพิ่นว่านะ ฟังของ ป้าแจ๋วแล้วร้องไห้นึกถึงตัวเองเหมือนตอนนี้เหมือนความรู้สึกเขาหมดรักเรานะมองก้นก็ว่าก้นใหญ่ ย้อยนั่นนี่ติแม่งทุกอย่างปี้ก็ไม่ปี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ <laughs> อันนี้พูดตามน้องเขาเลยนะ เอาว่าน้องเขาบอกว่าให้พี่จ๋าพูดไปเนาะปี้ก็ไม่ปี้พี่น้องเอ้ยนะคะสุดทนแล้วก็สู้เรื่องลูกแล้วพอพูดเรื่องลูกก็ทะเลาะกันเพราะเขาไม่ได้เชื่อ ในสิ่งที่เราว่าเราใส่ร้ายลูกเขาความรักนะคะความรักของเขาเนาะเอาฝรั่งอ่ะจำไว้นะลูกสองลูกผัวเนี่ยลูกติดผัวเนี่ยลูกอย่าลืมว่าลูกเราไม่ได้เลี้ยงคนเดียวที่นี่นะคะ2 อาทิตย์อยู่กับแม่อะใส่ขนาดไหนล่ะฝ่ายแม่ใช่ไหมโอ้ยเขาจะมาแย่ง สมบัติเธอเนาะเขาจะมาแย่งสมบัติเธอ เขาจะมาแย่งความรักจากพ่อเธอนั่นนี่เด็กก็ใส่เต็มที่ใช่ไหมพอมาอยู่ตรงนี้ก็คือแม่มดเลยแต่ว่าเข้าใจทำเด็กพวกนี้เนาะเหลี่ยมคือไม่ให้พ่อเห็นแล้วพ่อก็เชื่อลูกรักลูกทุกคำ ไม่เคยหลบที่จะสังเกตหรือว่าเขาไม่สนใจที่จะสังเกตนะคะทีนี้พอหลังๆมาเอาแปลกเว้ย สนใจเราก็ไม่สนใจมาแอบดูรู้ว่าแชทผู้สาวเพราะว่าอย่าลืมนะเพราะว่าเห็นแฟนก็ยังตัวน้องเองก็เจอทางแชทเหมือนกันใช่ไหม แชทผู้สาวพี่จ๋าเอ้ยซาบแมนแชทผู้เดียวเด้อมันบ่รู้มันเป็นโรคจิตหยังว่าซั่น แชทผู้สาวเป็น40คนว่าก็ ทางเมืองไทยเนาะ เพราะว่าทางใดโอ้ยที่รักอย่างนั้นที่รักอย่างนี้เปิดจอ เสริมความสุขทางไฟหน้าจอกันทั้งไฟทางหุ้นแล้วก็ทางฮีเรียบร้อยบ่ยุ่งเมียที่อยู่ตรงกายทางหุ้นงามหลายพะนะโอ้ยพี่จ๋าเอ้ย <laughs> เนาะโอ้ยพี่จ๋าเอ้ยให้เจ้าคิดเบิ้งว่าซันหมดสภาพตั้งแต่นั้นน่ะค่อยก็ เศร้าเป็นโรคซึมเศร้าว่าซันเป็นโรคซึมเศร้า แทบฆ่าตัวตายอยู่ในฮอลแลนด์3 เที่ยเนาะกินยาลดหุ่นหมดเป็นกระปุกกระปุกโอ้ยเกือบตายแล้วก็เดินอีคิดเดิน รถซนพอแต่คิดแต่ว่าเฮามาแล้วนะนึกถึงหน้าลูกวันนี้ก็เลยลุกขึ้นมาสู้เหตุงานคนเหมือนคนบ้าตอนที่เป็นเรื่องใหม่ๆที่ยังยอมรับบ่ได้ห้องห่มห้องให้ทำงานไปเรื่อยเนาะ ทำงานนวดเปิดร้านนวดอยู่ในบ้านเพิ่นนั่นน่ะว่าซั่นก็ลูกค้ามา ให้นะทำทุกอย่างทำอาหารช่วงโควิดมาก็ทำอาหารขายแรกๆก็ไปซอยเฮาซื้อข้าวซื้อของพอหลังๆมาขับรถไปให้จอดเล่นนั่งโทรศัพท์อยู่บนรถว่าซั่นทะเลาะกันก็ทะเลาะเปล่า อ่ะ ก็เลยทีนี้บ่สนใจก็ทำงาน ผัวก็เหมือนกับคนหลอนๆหรือว่าเป็นโรคจิตอย่างอันนี้ยังบ่จบเด้อพี่น้องเด้อเว้าเรื่องผัวนี่อันนี้ปัจจุบันเด้อน้องแขกมาพอดีพี่น้องเอ้ยไปเจอจังจัง ส่งเงินให้เขาไปเจอจังจังไอชนิดที่ว่าเปิดจอทางนี้กระโปทางนู้นกระโปอันเสร็จเรียบร้อยคังกันฮือฮืออันนี้โพดโผบ่เจ้าวานะพี่น้องเอ้ยในความคิดตอนนี้ว่าสั้นน้องเพิ่นว่านะต้องสู้ ชีวิตต้องสู้เดินหน้าบ่ได้แล้วถ้าถอยหลังไปทางบ้านก็คอยเยียบว่าซั่นในเมื่อได้ก้าวมาแล้วอยู่ใน ฮอลแลนด์เนาะเมื่อได้ก้าวมาอยู่ที่นี่แล้วว่าซั่นแล้วอีกอย่างหนึ่งก็โอเคมีที่ทำกินกูทำว่าซั่นในเพื่อนที่คุยกันว่าเอาหนูว่าซั่นซื้อเนาะเอ่ยกันหนู ในเมื่อมันมีที่ให้หากินหายากมันก็ยังดีกว่าคนอื่นเฮ็ดงานเก็บเงินเป็นของเฮาว่าซั่น สร้างมันเถอะให้มันไปว่าซั่น แล้วทีนี้ ผู้ชายก็เหมือนไบโพล่าว่าซั่นเริ่มผุดออกมาอาการอยู่ดีคืนดีเฮาบ่ได้ไปใดมาเอ่ยบอกเฮาว่าที่รักเฮาคืนดีกันเถอะหันมาหาผัว มาหาเมียว่าซั่น หันมาหาเมียเนาะจริงๆแล้วเฮาก็อยู่นี่ตัวเองนะไปล่าๆอยู่ในจอ อยู่ในจอเด้อพี่น้องเอ้ยเสร็จทางจอมีสู้ทางจอเด้อสาวๆโป้ทางหุ้นห้องทางดังทางหุ้นดังทางที่สานันวันไหวมีบ่อ้าววันดีคืนดีจากกรรมเวรอย่างพี่เอ้ยว่าซั่นผัว คนแรก อันไปทางมารุโกทางแขกเนาะคนดำนะว่าไปโดนสาวผ่านหมดตัวว่าซั่น ป่วย กลับประเทศบ่ได้ ผัวไม่ โทรมาหาผัวไม่เมีย เจ้าเอ๋ย ไปซอยกันมาซื้อรถเข็นเปลี่ยนแพมเพิร์สให้เจ้าคิดถึงเด้ออันนี้ส่วนดีว่าซั่นไปเอาผัวเก่ามาฮอลแลนด์ว่าซั่นเอากลับมาเอามารักษาเอามาส่ง นี่แหละนึกถึงความดีเขาคือคนมีเงินเนาะแต่มาเสียจะเป็นอย่างว่าซั่นบุญวาสนาค่อยเป็นอย่าง อัน คายอีหลอบนี้พี่จ๋าค่อยก็เลยบอกว่ายายจ๋าก็เลยว่าโอ้สงสัยสิเป็นบุญกรรมสามคนซ้อนคนเศร้าตั้งแต่ชาติที่แล้วได้พึ่งพาอาศัยกันว่าเกิดมาเห็นบ่เนี่ยว่าผัวแรกเปิดเลิกยังไงผัวที่สองก็เปิดเลิกอย่างนั้นนะเงินทองสะดวกทุกทั้งสองคนเลยเนาะแต่ว่าปัญหาคือมันเกิดขึ้น ถามว่าเขาสิฮักบ่ก็สิฮักทั้งคู่หั่นน่ะแต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปตาม สถานการณ์ที่อยู่นำกันเนาะอย่างคนแรกท่านเขาก็ฮักแต่ว่าเขาควบคุมความป่วยของเขาไว้เนาะอย่าลืมว่าคนโรคจิตนะ ทำร้ายเมีย เนาะ มันก็หลอนแม่นบ่ถ้ารู้ว่าใครสิเอาแม่นบ่ ทีเนี้ยมานึกถึงคนที่สองอันเนี้ยยังบ่เจ็บรอติดตามรอฟังผลว่าเป็นโรคอีหยังเด้อน้องเขาแขกนวดมาก็เลยวางก่อนเด้อพี่จ้าใหญ่จ๋าสรุปไว้ให้แค่นี้ก่อน EP แรกนะคะผัว เมียฝรั่งสองผัว หนึ่งถูกกฎหมายเนาะสองนะนอกสมรสนะคะโอ้โหเจอ ผัวฝรั่งไบโพล่ายายจ๋าว่าคนหลังน่าจะเป็นไบโพล่านะคนแรกอะโรคจิตเจ้าคิดสังใดพี่น้องเอ้ยไว้ต่อรอติดตามชมเด้อมือใดถ้าน้องเขาพร้อมสิเว้าเองสิมันกว่านี้ยายจ๋า อัดเสียงไว้แล้วสิมารอฟังแล้วพูดมันบ่รอและ พอฟังจบแล้วทำเลยเนี่ยนอนฟังบนเตียงเด้อมื้อนี้ไปซีดหลังมาเด้อ <laughs> อัดเสียงไว้เดี๋ยวมื้ออื่นสิลืมพี่น้องจ้า เนาะรอติดตามตอนต่อไปและรอจนกว่าน้องเขาอยากสิเว้าเอง ถ้าได้ฟังเสียงน้องเขาเองนี่โอ้โห มันทั้งมันทั้งหัวทั้งขำนะทั้งเจ็บใจอยู่ในตัวมันบ่เศร้าเลยเพราะชีวิตมันผ่านมาแล้วเนาะ มารอฟังผลเนาะคนที่อยู่ปัจจุบันว่าสิเป็นสังใดตอนนี้ลูกชายก็17 ปีเป็นหนุ่มแล้วเนาะหายห่วงเรื่องลูกนะคะ แต่สู้ด้วยตัวเองก็ยังห่วงครอบครัวทางเมืองไทยเนาะแล้วหนึ่งความน้อยใจอย่างหนึ่งก็โอ้บ่มีคำพูดคำถามคำเอ่ยเป็นไดน้อชีวิตนั่นนี่ถามแต่ว่าเงินที่ส่งเมื่อใดอะนะทางบ้านเฮาเนาะอันนี้ก็บ่เคยมีความสุขกับครอบครัวเจ้าของเลยพี่จ๋าเอ้ยเจ็บปวด ขอโทษเด้อที่กล่าวถึงพ่อแม่ว่าซั่นพี่น้องว่าซั่นแต่มันก็จริงอีหลีว่าซั่นความฮักเฮาพอเฮาได้ผัวฝรั่งคนหนึ่งนี่ทั้งลูกทั้งหลานพี่น้องห้าคนเนาะทั้งตระกูล แต่พอเฮาตกต่ำขึ้นมาบ่มีผู้ใดใส่ใจหรอกเด้อ เว้าออกไปว่าหนะสมน้ำหน้า มึงเลือกไปกับเขา มึงไปตายพุ่นมึงอย่ากลับมาเด้อว้ายเจ็บปวดบ่พี่น้องเอ้ยเอาไปเด้อคลิปเรียกอัน EP แรกเอาไว้ก่อนนะ มันพี่น้องจ๋ายิ่งถ้าได้ฟังน้องเขาเองสิมันกว่านี้พี่น้องเอ้ยสุดยอดเจ็บปวดสุดมันชีวิตหญิงไทย จ้า